โอ้ยโอ้ยมันหอมแก้มมามามา เอา หอมแก้มแม่ง โอ้โอ้ เอามาหอมแก้มมันจะให้ เอาใส่ไปดูหน่อยเหนียวเหนียวเหนียวมาหอมแก้มมันนิด เหนียวมันรักกันเนี่ยไอเหนียวมันรักมาขึ้นมา
ให้เฮ็ดหยัง
เหนียว นี่ขนาดขาไม่ดีนะลูกถ้าขามันดี
ให้เฮ็ดหยัง
มันหอมแก้มหนูหนูก็ขึ้นหลังมาเลย เอาแม่งเลยไอ้จีมันจะยิงโยมันจะยิงโยมันจะยิงโย นี่มันอยากขึ้นมันอยากหอมหนูหนูก็นั่งมาเลย
ยายเอาหนูขึ้น เอาหนูขึ้น
เอาดูคอมันอ่ะกอดคอมัน
ยาย
ต้องไปต่อเหลียเลย จะบอกผมพูดเลยไปขอขนมอีสานได้ไหม ภาษาขอขนมให้ไข่ตุ๋นหน่อย ไปที่
เหนียวมันเร็วเหนียวเหนียว เหนียวมาจัดการมันเหนียว
ข้าวเหนียวมาหอมลุงภูมิ
มาเร็ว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 
เร็ว
เหนียว
ตามง่ายง่ายข้าวเหนียว
มันเริ่มจะย่างได้ละ
ตามง่าย
ขาเริ่มจะหายแล้วครับ
ตามมันก็อีสาน
ขาจะหายแล้วนะครับ นั่น
เอาเดี๋ยวขึ้นเตียง
ยายลงมาช่วยหน่อย
นั่นบักเขาเจ้ารำคาญแล้ว เจ้า
ข้าวเหนียวมันรอเด่นบ่ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวหอมหน่อยหอมหน่อย เอามีดออกให้มันเราดูข้าวเหนียวมันกินอะไร มันไม่อยากแล้วเห็นไหมมันถ่ายใหญ่บน
อ้าว มันกินแล้วดิ
<laughs> มันข้าวเหนียวมันตางามดิ มันไม่ทำมันเล็กเฉยๆมันหอมแก้มมันก็จบแล้ว นั่นเก่งคืออย่างนี้พูดอ่ะ โอ้ยอะไร
โว้ย
อุ้ยอะไร ไปฉันไปย่างไป
โอ้บักนี่
ไปโยงก่อนถ้าอยากมาแล้วไม่ได้
บักนะ
โรงพยาบาล
มันไปแล้ว จัดการมันเลยเหนียวเหนียวจัดการมัน
ถ้าหนูไม่วิ่งมันก็ไม่วิ่งนะถ้าหนูเดินมันเฉยๆเลยลองเดินที่ไปถ้าลองเดินไป
เหนียวจัดการมัน
พาลองเดินไปลองเดินนะถ้าวิ่งมันจะเล่นถ้าเดินมันก็เฉยนั่นเห็นไหมเห็นไหม มันรู้เรื่องเห็นไหม ถ้าหนูวิ่ง
มันตามไป หนูเมื่อกี้มันเดินมาข้ามมาตามหนู
มันว่าหนูเล่นกับมันถ้าหนูเดินมันก็ไม่ทำอะไรลองเดินดูดีสิเห็นไหมเนี่ยจับมันดูอย่างเงี้ยเนี่ย ถ้าหนูวิ่งมันก็เล่นน่ะเห็นไหมจับดู เห็นไหมเดี๋ยวเขาจะนั่งอยู่เต็มเลย เหนียวรู้เรื่อง ข้าวเหนียวครับผู้ใดไปชมสวนแล้วผู้ใด ผู้ใดผู้ใดผู้ใด ดอกไม้ก็สวยหมาก็หล่อผู้ใด โอ้โห ชมสวนเหรอ
ย่างได้ละ
โอ้ยดอกไม้งามขนาดเลย
ลงพื้นได้หน่อยหนึ่งแล้วนะครับ
ข้าวเหนียวก็หล่อ
จะไปไหน
ลงแล้ว หยอกกันแล้ว ไม่เล่นแรงนะลูกไม่เล่นแรง
เบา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  บักข้าวเหนียวก็บ่ให้พ่อเล่นเด้
เขาเจ็บตีนเนาะอารมณ์บดี
บ่ อารมณ์หยังกะยาเล่นบ่ได้ต้องข้างใส่
อยากหยอกเรียกเขาเจ้าอย่างนี้
พระเจ้าอยากเล่นนี่ ป้าเหลี่ยม
ว่าเองก็เล่า
อ้าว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 
โทษโทษปอนมันกินออกมามันบอก นั่นแหละ
บนนี้จะเทีย
ตั้งแต่เจ้าบ้านก็ให้กิน หมาใช่ไหม
มึงมันแยกเขี้ยวใส่กัน เหนียวเหนียวเหนียวไม่เอาเหนียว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 ปะปะ บ่แม่นย่านย่านอัน
ขอดูหน่อยขอดูกล้องหน่อย
ย่านมันมีหมัด
ปอนด้วยแบบ
ย่านมันมีหมัด
ปอนเลย
อย่านะ
บ้านกล้ามาคูเจ้าของบ้าน
อุ๊ย อุ๊ยบักกะเจ้ามันย่าน
เพิ่งแก้วมันพุ่นอ่ะไป
แขวมันเป็นตาย่าน
กล้ามาคูเจ้าของบ้าน
โอ้
กล้ามาคูเจ้าของบ้านเหรอไปเลย
เจ้ากลัวมันเหรอลูก
ชาจิงชาจ้าจิงชาจ้าจิงชา
<laughs>
เอากินน้ำอ่ะ
เจ้ากลัว ยาแผลสิเปียก ขาไม่ให้เปียกขาไม่ให้เปียก ข้าวเหนียว ยายสิได้ทำแผลใหม่นี่มือแรง
อ๋อไปกินน้ำเย็นไป
ปะไปกินน้ำแข็งปะ
กินน้ำเย็นไปกินน้ำเย็นไปลูกไป ไปกินน้ำเย็นไป อย่าให้โดนพื้นนะอย่าให้โดนดินนะแผลน่ะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
เอาทำหรอ